ตอนนี้ทุกคนก็เป็นถึง Auto Sales Master กันแล้วนะครับ ในการดูแลองค์กร คำถามคือเราจะนำพาองค์กรเราไปอย่างชาญฉลาดจะนำพาไปแบบมีปัญญาได้ยังไงครับ มีสุภาษิตจีนว่าคโยโทซัมกู ซึ่งแปลว่า กระต่ายที่ฉลาดจะขุดหลุมเอาไว้3หลุมครับ ซึ่งนี่ก็คือสัญชาตญาณในการเอาตัวรอดของกระต่ายครับ ผมก็อยากให้ทุกคนขุดหลุมเอาไว้3หลุมเหมือนกันนะครับ แผนการตลาดของเราจะมีเป็น 2 2 ใช่ไหมครับ แต่ไม่ได้ให้เราขุดไว้ทีละ2แต่ให้เราขุดทีละ3 3 3 3 แบบนี้ครับ ก็แปลว่าจะมีฝั่งละ6ใช่ไหมครับ นั่นแปลว่า partner ใต้สายงานของเราที่เราต้องสร้างและนำพาเขาไปด้วยตัวเรามีทั้งหมด 12 คนนะครับ ถ้าหากพวกเขาบอกว่าได้เลยครับคุณสปอนเซอร์ เราตั้งใจไปด้วยกัน ถ้าเขาสู้ๆแบบนี้ก็คงจะดี แต่ก็มีกรณีที่ดื้อไม่ยอมฟังนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการสั่นคลอนไปตามคนแบบนั้น หรือโดนคนเหล่านั้นรั้งเราไว้ต้องทำยังไงครับ เราต้องมีสต็อกบุคลากรที่สามารถจะขึ้นตำแหน่งและเติบโตได้นั่นเองนะครับ ถ้าเราทำเป็นว่าต่อให้ฉันไม่มีเธอ ฉันก็ปั้นคนอื่น แล้วไปตำแหน่งสูงสุดได้ ถ้าเราแสดงออกมาแบบนี้แม้แต่นิดเดียว แล้ว partner เห็นเราจะเป็นผู้นำที่ไม่เป็นผู้ใหญ่นะครับ สิ่งที่ผมดีใจที่สุดนะครับ ถ้า partner ของผมสามารถขึ้นตำแหน่งที่สูงได้เร็วกว่าผม ผมจะดีใจมากๆเลยล่ะครับ ผมอยากให้คุณพูดแบบนี้ครับ ครับ ผมปรารถนาอย่างจริงใจ อยากให้ partner ทุกคนสำเร็จครับ ผมกำลังช่วยทุกคนอย่างสุดความสามารถอยู่ครับ และต้องทำให้ partner เห็นและรู้สึกได้ว่าเราพร้อมที่จะเสียสละ และทำทุกอย่างเพื่อเขาได้นะครับ กระต่ายที่ฉลาดขุดหลุมกี่หลุมครับ ว่าไงครับ3หลุมครับคโยโทซัมกูทุกคนไม่ใช่คนขายสินค้า แต่เป็นคนขาย vision ครับ มีหลายเคสเลยนะครับ ที่เข้าใจผิดว่าต้องขายสินค้า พอคิดว่าต้องไปขายของมันก็เลยลำบากครับ ทุกคนครับ ธุรกิจอะโทมี่ไม่ได้เอาของไปขายให้คนอื่นนะครับ แต่ขายให้กับคนแค่คนเดียวครับ ใครล่ะครับ ขายให้ตัวเองครับ แล้วก็ไปพูดกับคนรอบตัวแบบนี้ด้วยนะครับ คุณเองก็ต้องขายให้กับตัวเอง เราต้องพูดเรื่องที่เราสามารถหาเงินได้เดือนละ300,000จากการทำเรื่องง่ายๆแบบนี้ เจอคน100คนก็ต้องพูด100คน เราไม่ได้ไปพูดอ้อนวอนเพื่อขายของชิ้นเดียว แต่เราให้คำปรึกษาชีวิตเขาครับ คุณคิดว่างานที่คุณทำอยู่มีอนาคตไหม ว่าไงครับ อีก 20 ปี 30 ปี คุณจะยังทำงานนี้ได้อยู่อีกไหมมาทำให้ชีวิตหลังเกษียณของคุณสุขสบายได้ไหม ถ้าตอบว่าไม่ใช่ก็ให้ทำธุรกิจอะโทมี่ และต้องพูดแบบนี้ให้ได้ครับ เข้าใจนะครับ ถ้าเรามองได้ว่าชีวิตของเขาจะเปลี่ยนไปขึ้นกับว่าเราพูดอะไรกับเขาครับ ฉันจะเป็น Imperial Master และจะรับเงิน 30 ล้านจากรถโฟล์คลิฟต์ ฉันจะได้เงินเดือนละ 3 ล้าน เราต้องพูดเรื่องนี้ให้กับคนรอบตัวเราเรื่อยๆเลยนะครับ พูดไปเรื่อยๆครับ อย่าเบื่อที่จะพูดครับ ถ้าทำแบบนี้ความฝันของเรามันก็จะใหญ่ตามคำพูดของเราครับ ผู้นำห้ามพูดคำพูดที่เป็นแง่ลบออกมาจากปากครับคำว่าไม่ได้คำว่ายากคำว่าลำบากคำว่าจะตายห้ามพูดคำเหล่านี้ออกมาจากปากเป็นสิ่งที่ผู้นำต้องทำให้ได้เลยนะครับ คนที่พูดคำด้านบวก พูดคำที่มีความหวัง พูดสิ่งที่เป็น vision ที่ยิ่งใหญ่ นี่คือผู้นำครับ